ครับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ประธานในพิธีที่เคารพ เนื่องด้วยกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 มีกำลังพลในทหารประทวนได้ประกอบคุณงามความดีกล่าวคือ ได้ร่วมกับเจ้าที่สัตวทหารมณฑลทหารบกที่ 28 จับกุมบุคคลภายนอก ซึ่งได้ลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ค่ายศรีสองรัก 2. สิบโทถาวร อาจผักปัง
ครั้งนี้ก็มอบเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ จริงๆก็ว่าจะมอบตั้งแต่ตอน หลังจากที่กลับมาจากโคราชแล้วในช่วงนั้นนะครับ พอดีทางมณฑลเขาก็